ความแฟนของแป๋วกับนิชานั้น ชัดเจนมานานแล้ว ทั้งการกระทำและคำพูด ซึ่งทั้งคู่ก็ไม่เคยปฏิเสธ ซ้ำยังย้ำชัดในความชัดเจนของความแฟนขึ้นเรื่อยๆ
เป็นมัมมี่ใช่ไหม ให้ใจปะให้ใจพี่เขาไหมอะลูก รับที่รับอะไรรับความรักเหรอ ดูแลดีๆนะคะ ช็อตเลยนะช็อตเลย
ตะคริวกินแล้วนะ แฟนกำลังไปเรียนทำอาหารอยู่นะ ลุงหลานชัดเจนได้หรือยัง
ใช่ที่ถามในไอจี
เราชัดไหมอ่ะ
ครับปิงก็อยากขอบคุณปิงที่เข้ามาเหมือนเข้ามาพลิกชีวิตมีในช่วงนั้นเลยคือคืออย่างที่หลาย ๆ คนรู้ว่าเนี่ยมีนเจออะไรมาหลายอย่างแล้ว แล้วก็ทำงานมาเรื่อยๆจนมาเจอปิงได้เล่นซีรีส์ด้วยกันแล้วก็ได้มีกระแสแล้วก็ได้มาเจอทุกคน ผมนี่แบบโคตรอยากขอบคุณแบบไม่รู้เลยว่าแบบมันคือเรื่องอะไรกัน ที่เราสองคนมีถึงทุกวันนี้ ผมอยากขอบคุณทุกคนมากๆครับผมแล้วก็ผมรักทุกคนแบบผมให้เกียรติทุกคนผมเคารพทุกคนมาก
เราเหมือนกัน
ทั้ง แบบยังไงอะคือทุกคนก็รู้แหละว่าแบบเออมีเนี่ยมีเรื่องเยอะมากที่ผ่านมาหรืออะไรเงี้ยแต่ผมอะไม่เคยสนใจเลยกับคำแบบที่ลบพวกนั้นเพราะผมแบบมีกำลังใจจากทุกคนแล้ว ผมไม่สนใจอะไรเลยเพราะผมมีทุกคนแล้วก็มีปิงครับผม
อันนี้เสื้อของใคร
ของมีน
ปากกาของใคร
ของมีน
ปิงปิงของใคร
ของ
ของใคร
ของมีน